เก็บเก็บเก็บ
กูปีนไม่ได้กูเตี้ย
<laughs>
ทำทำไมเสียงเอฟมันเหมือนอยู่ในโอ่งวะเมื่อกี้แล้วเก็บของไงวะ
เดินได้แล้ว
กด E
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องใช้ไฟสายสีม่วงส่องดูดิ ลองลองส่องแล้วมันอ่าน
สิบสี่ตุลาคมไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไล่ต้อนแพ้เพื่อเข้าสู่พิธีกรรมอัญเชิญ
มึงอ่านได้ยังไงมันเล็กขนาดนั้นไอ้เจ
พี่
ดดีนะฉันมีหญ้าแห้เยอะมากฉันเริ่มสงสัยว่าจะเป็นความคิดที่ดี
มึงอ่านยังไงอะ
ไหมที่จะทำ คนเดียว นาธานบอกฉันเสมอว่าฉันควรอยู่กับคนของฉันเมื่อถึงเวลา
มึง ไอ
ฉันรู้สึกแปลกๆเมื่อผิวของฉันกำลังไหม้
ไอ ไอเจมึงอ่านได้ยังไงบอกกูก่อน
อ๋อปากกูมั่วเมื่อกี้
ไอ้สัส
อ่านอะไรมันอ่านไม่ได้มึงบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ยอ่านเป็นตุเป็นตะ
อ่านได้เหรอ มันไม่ง่ายเลยที่จะอะไรเนี่ย
เอ้า
เห็นไหมสคริปต์เดียวกู
เอาแกะมาทำพิธี
โอเคมันมันมีแกะด้วยมันกดอะไรอ่านวะอ๋อกด E
แพะแพะกดอี
มันกด E ไอ้สัสแล้วก็ไม่บอกกู
แม่งเอ้ย
กูไม่รู้